สวัสดีจ้า จากสมพร เมธีสกุลกาญจน์นะคะ พบกันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สมพรจะชวนเพื่อนๆนะคะ มากินลำไยกันนะคะลำไยก็เป็นผลไม้ยอดนิยมเลย ที่หลายๆคนชอบทานชอบกิน โดยเฉพาะสมพรนะคะ ชอบกินมากๆเลย ลูกใหญ่ๆโตๆเนื้อเยอะๆนะคะ ชอบกินมากเลยลำไยนะคะก็เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย แล้วก็มีสรรพคุณทางยาหลายๆอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อลำไย เมล็ดลำไย รากใบนะคะ มีประโยชน์หลายอย่าง วันนี้สมพรก็จะนำสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ของลำไยมาบอกเพื่อนๆกันนะคะ ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะสำหรับผลไม้ไทยลำไยนะคะ ลูกใหญ่ๆน่ากินมากเลย ประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของลำไยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ ช่วยบำรุงหัวใจแล้วก็ช่วยให้การทำงานของหัวใจเต้นเป็นปกตินะคะบำรุงร่างกายบำรุงเลือด แล้วก็ยังช่วยป้องกันโรคมะเร็งด้วยนะคะ ช่วยสร้างเซลล์ใหม่ให้กับร่างกายนี่เลย เนื้อเยอะๆสมพรก็แกะเม็ดออกแล้วนี่เลยน่ากินมากๆเลย แล้วก็ยังมีคนนำลำไยนะคะ ไปทำยาบำรุงกำลังกันเยอะเลยลำไยนะคะก็จะดีต่อกระดูก เสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง แล้วก็ยังช่วยบำรุงสายตานะคะ การกินลำไยเป็นประจำก็จะช่วยให้สายตาแข็งแรง ลดความเสี่ยง แล้วก็ดีต่อการเสื่อมของดวงตานะคะ แล้วก็ยังช่วยชะลอความแก่ด้วย ดีมากๆเลยนะคะ เพราะลำไยมีสารโพลีฟีนอลนะคะที่อยู่ในลำไยช่วยต่อต้านริ้วรอยนะคะ ดีมากๆเลย เมล็ดก็จะมีสรรพคุณทางยาด้วยเมล็ดของลำไยนะคะ แก้ปวดช่วยขับปัสสาวะ โดยนำเมล็ดลำไยที่เราแกะเปลือกสีดำออกแล้วนะคะ มาทุบแล้วก็นำไปต้มกิน หรือนำเมล็ดลำไยที่คั่วแห้งนะคะ มาบดเป็นผงแล้วก็ชงน้ำกินนะคะ ก็จะช่วยรักษาโรคกระเพาะอาหาร แก้อาการลำไส้อักเสบได้นะคะ ส่วนเปลือกของลำไยนะคะ ก็ยังมีสรรพคุณนะคะ แก้มึนทำให้ตาสว่าง ลดรอยแผลเป็นในบริเวณที่น้ำร้อนลวกหรือไฟไหม้นะคะ ก็นำเปลือกลำไยไปตากแห้ง แล้วก็นำมาบดให้เป็นผง แล้วก็ผสมน้ำนำมาพอกแผล ก็ลดรอยแผลเป็นได้นะคะ ส่วนรากของลำไยนะคะ ต้มดื่มนะคะ กับน้ำตาลกรวดนะคะ เป็นยากระจายลิ่มเลือด แล้วก็แก้ก้อนเนื้อที่ค้างค้างอยู่ในร่างกาย แก้ช้ำในนะคะ นอกจากนี้นะคะ ใบของลำไยนะคะ ก็ยังมีสรรพคุณรักษาริดสีดวงทวารได้นะคะ แก้ไข้มาลาเรีย หรือหากใครมีอาการหวัดก็สามารถนำใบของลำไยนะคะ มาต้มกับน้ำดื่ม แล้วก็นำมาจิบเป็นชา ก็จะช่วยแก้อาการหวัดได้นะคะ ส่วนใครที่มีปัญหาร่างกายอ่อนแอ ในตำรายาของแพทย์แผนไทยนะคะ ก็ให้นำเนื้อลำไยนะคะ มาดองกับเหล้านะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ 100 วันนะคะ แล้วก็นำมารับประทาน ครั้งละ 1 ถึง 2 ช้อนโต๊ะ หรือจะนำลำไยแห้งก็ได้นะคะ 10 กรัม มาผสมกับถั่วลิสง 15 กรัม แล้วก็นำไปต้มน้ำกินนะคะ ก็จะช่วยให้สุขภาพดีขึ้น เพราะลำไยมีฤทธิ์เป็นยาบำรุงร่างกายนะคะ นี่ก็เป็นประโยชน์ของลำไยนะคะ ผลไม้ไทยๆ ที่เชื่อว่าหลายๆ คนชอบทานนะคะ มีทั้งประโยชน์นะคะ เนื้อก็มีประโยชน์ เปลือกก็มีสรรพคุณดีๆ เม็ดก็มีสรรพคุณดีๆ หลายอย่างเลย นี่เลย เนื้อเยอะมากๆ เลยนะคะ แต่การทานก็ควรระมัดระวังด้วย เพราะลำไยนะคะ มีรสหวานมากๆ ก็อาจจะทำให้ร้อนในได้นะคะ กินอย่างพอประมาณนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดี ร่างกายที่ดีของเรานะคะ วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆ นะคะ สำหรับผลไม้ลำไยนี่เลย ส่วนคลิปหน้าสมพรจะมีพืชสมุนไพรชนิดไหนมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีจ้า